สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เราจะไปกันที่สายที่ 7 ครับ สายของคุณหนึ่ง คุณหนึ่งมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงตอนที่คุณหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็เจอเหตุการณ์ชวนขนลุก เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก 12 ปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับชื่อเรื่องเกาะหวีดสยอง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณหนึ่งกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหนึ่ง
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณหนึ่งตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับผม
อยู่ย่านไหนครับ
บางขุนเทียนครับผมอยู่บางขุนเทียน
อยู่แถวบางขุนเทียนนะ คุณหนึ่งกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ครับ ยังไม่เคยครับผมโทรครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ๋อแฟนผมทุกคืนครับผมไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับแต่พอดีว่ามีเรื่องเล่าก็เลยเห็นแฟนก็ชอบฟังผมก็เลยอยากมาฝากประสบการณ์ไว้บ้างอะครับ
อ๋อโอเคปกติคือแฟนเป็นคนฟัง
ใช่ครับทุกคืนครับเขาฟังแล้วเขาก็หลับอะครับเข้านอน
<laughs> ฟังเรื่องผีไป
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็หลับไปด้วยนะ
ใช่ครับ เขาชอบฟังเรื่องผีแล้วก็นอนนะ
โอเคมาคุณหนึ่งมาว่ากันถึงเรื่องนี้ ชื่อเรื่องเกาะหวีดสยองแน่นอนว่ามันเป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเราไม่พูดถึงชื่อเกาะเลยนะฮะ
ครับ
นะครับเกาะนี้อยู่ทางภาค
ภาคตะวันออกครับ
อยู่ภาคตะวันออกที่หนึ่งก็แล้วกันนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเกาะหวีดสยองไปเจออะไรมาคุณหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
พอดีว่าเรื่องเนี้ยมันย้อนไปประมาณสัก10 12 13 ปีก่อนได้แล้วครับ
ครับ
ช่วงนั้นก็มีกลุ่มที่เล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะมีนัด meeting กันมีอะไรกัน
ครับ
พอดีจังหวะพี่ชายในกลุ่มเนี่ยครับเขารู้จักกับเจ้าของเกาะเกาะเนี่ยที่เขาเปิดรีสอร์ท
ครับ
อยู่ที่เกาะ เกาะนี้นะครับ ก็เลยได้โอกาสไปเที่ยวที่เกาะนี้
ครับ
ครับก็นั่งเรือลงเรือกันไปก็ไปถึงประมาณสัก11 โมงเช้าครับสัก5 โมงเช้า
ครับ
ก็ไปถึงเกาะก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเกาะเนี่ยผมจะบอกครั้งหนึ่งผมเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง
อืมอืม
และครั้งที่เจอเนี่ยคือไปครั้งที่สองครับ
ครับ
ครั้งแรกอะไปไม่ถึง10 คนไม่เจออะไรแต่ครั้งที่สองเนี่ยไปประมาณ14
อืม
15 คน
อืม
ผมก็จำตัวเลขไม่แน่ชัดเหมือนกันแต่ก็ไปเยอะครับ
ครับ
ไปถึงเกาะก็ลักษณะเกาะก็จะเป็น เกาะเล็กๆครับ
ครับ
ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มี ที่เกาะเนี่ยเขาจะมีจุด ผมอันนั้นผมไม่พูดถึงแล้วกัน
อืมอย่าไปพูดถึงอะไรที่มันเป็นจุดไฮไลท์ของเขานะ
อย่างนี้ ครับครับแล้วก็เกาะเนี่ย
ครับ
เขาจะมีเป็นรีสอร์ทครับเรียงอยู่ที่หน้าหาดเขาจะมีหาดแค่ฝั่งเดียว
ครับ
ครับตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นห้องครัวครับเขาไม่มีที่พักรับรองลูกค้านะ
อืม
คือเราขึ้นเรือก็คือเข้าห้องพักเลย
ครับ
โซนพักจะแบ่งเป็นซ้ายขวาครับโซนซ้ายโซนขวา
ครับ
ถ้ามีกรุ๊ปมาก็จะคือเหมาได้แค่ครั้งละ2กรุ๊ปแค่นั้นเอง
ครับ
ส่วนกรุ๊ปผมที่ไปก็คือเหมาโซนซ้ายทั้งหมดโซนซ้ายของ ถ้าเรามองจากทะเลเข้ามาที่หาดเราจะอยู่โซนซ้ายครับ
อืม
ครับแล้วก็จะมีครัวขวางแล้วก็โซนขวานี่คือจะอยู่ห่างออกไปสัก200เมตรนี่คือจะเดินไปมาหาดไม่ถึงกันครับระหว่างโซนซ้ายโซนขวา
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรครับปกติไปถึงก็เข้าพักเข้าอะไรก็รับประทานอาหารกันไปก็สังสรรค์กันไป
ครับ
อย่างนี้ตกเย็นครับ ตกเย็นนะพอดี มีพี่สาวในกลุ่มเนี่ยเขามีลูกเล็กครับ
ครับ
มีลูกอ่อนประมาณสัก6 เดือน ผม ประมาณสัก1 ขวบครับประมาณสัก1 ขวบ
ครับ
คือเป็นวัยกำลังเริ่มพูดครับแต่ยังพูดไม่ชัด
อืม
ยังพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วน้องเนี่ยลักษณะเขา เวลามีใครมาเล่นเขาอะคนแปลกหน้าเขาจะชอบชี้ใส่หน้า
อืม
แล้วก็ จะร้องว่าอู้อู้อู้แบบนี้ครับ
ครับ
ใช่แล้วพี่สาวเนี่ยประมาณโพเพครับ5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งเนี่ยเขาก็อุ้มลูกเขาเดินไปที่ชายหาด
ครับ
เดินไปสุดหาดครับ สุดหาดหายไปสักพักหนึ่งทีนี้แกก็วิ่งกลับมาครับวิ่งกลับมาตาลีตาเหลือกเลย
เออ เออ
กลับมาแต่ว่าแกกลับมาคนเดียว
ครับ
แกกลับมาคนเดียวแกไม่ยอมเอาลูกมาด้วย
เฮ้ย เออ
แกก็มาเรียกผมหนึ่งหนึ่งไปอุ้มลูกไหมพี่หน่อย
เออ
แล้วผมก็บอกพี่อุ้มไปแล้วพี่ไม่อุ้มกลับมาล่ะ
เออทิ้งลูกได้ไงอะเออ
เออนายไปอุ้มไหมไปอุ้มไหมพี่หน่อยเขาบอกไปอุ้มไหมพี่หน่อย
ครับ
ผมก็เดินไปอุ้มมาไม่ได้คิดอะไรครับก็ไปอุ้มมาลูกเขายังยืนงงแบบยืนดูดนิ้วงงเลยนะว่าแม่ทิ้งเขาทำไมประมาณนั้นนะครับ
เออ เออเออ
นี้พอกลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
เล่าว่าก็ตอนที่อุ้มน้องไปอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะน้องชี้อะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็ร้องอู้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 เหมือนมีคนมาเล่นด้วย
อืม อืม
ใช่แล้วเท่านั้นนะพี่สาวผมอ่ะเขาก็ทิ้งลูกวิ่งเลย
โอ้โหเฮ้ย <laughs> แค่นั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับเพราะ แกเป็นคนที่กลัวผีมากครับกลัวถึงขนาดว่า
เออ เออเออ
เวลาเข้าห้องน้ำต้องไปนั่งเฝ้า2 คนเป็นอย่างต่ำครับ
แต่นี่ลูกไงผมโอ้โห
ใช่กลัวจัดแล้วคือเรื่องมันคือตอนคือมันยังไม่มืดเลยครับแค่ประมาณ
เออ ครับ
ยังสว่างอยู่เลยโพเพครับสว่างอยู่เลย
ครับ ครับ
แล้วก็จบไปงี้ก็ตอนกลางคืนก็มีกินเหล้าสังสรรค์กัน
อืม
จาก10 กว่าคนก็เหลือตกดึกเนี่ยเหลือแค่พวกผมอยู่แค่3 คน
ครับ
มีผมกับเพื่อนอีก2 คน
ครับ
ก็ด้วยความที่ว่า หน้าห้องพักเนี่ยมันไกลน้ำแข็งครับเรากินเหล้าเราไม่อยากเดินบ่อย
ครับ
ก็เลยย้ายไปนั่งที่ซุ้มหน้าห้องครัวครับเขาอยู่ติดกับถังน้ำแข็ง
อืม
ใช่ลักษณะซุ้มก็จะเป็น ซุ้มเล็กๆครับแต่มีที่นั่ง3 ฝั่ง
ครับ
ใช่มีฝั่งหนึ่งหันหลังให้ทะเล และอีกฝั่งหนึ่งก็จะ ถ้ามองขวาถ้ามองซ้ายก็จะเห็นทะเลผมนั่งฝั่งที่มองขวาจะเห็นทะเล
อืม ครับ
ก็นั่งกินเหล้า กินอะไรกันไปเรื่อยๆครับ พอตกดึกประมาณสักตีหนึ่ง ผมเริ่มเห็น เหมือนมีเงาอะไรดำๆเป็นแพๆอยู่ในทะเลครับ
อืม
แล้วจะเห็นชัดก็จังหวะที่เวลาเรือไดหมึกอะครับเขาเปิดไฟวาบอะครับ
ครับ
พอเขาเปิดไฟวาบปุ๊บผมก็จะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นเงาอะไรก็ไม่รู้ครับดำๆอยู่ในทะเลนะ
อา
ห่างๆ ก็ไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้สนใจอะไรคิดว่ามันเป็นปลากระเบนหรือว่าเป็นสาหร่ายอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
นี่จังหวะ พอเรือไดหมึกเนี่ยประมาณสัก3 นาทีเขาจะเปิดไฟวาบหนึ่งอะไรเงี้ย
ฮะ
สักสองสามรอบมันใกล้มาเรื่อยๆครับ
ครับ
มันใกล้ฝั่งเข้ามาเรื่อยๆมันก็ค่อยลอยใกล้เข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย
ครับ
จนจังหวะที่เรือไดหมึกเขาไม่เปิดไฟแล้วครับเหมือนเขาไดเสร็จแล้วเนี่ย
อา อา
มันค่อยๆโผล่ จากน้ำขึ้นมาครับ
ครับ
คือเดินขึ้นที่ตื้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นว่าที่เห็นดำๆอ่ะมันคือผมครับ
เฮ้ย
มันคือผมแล้วมันค่อยๆโผล่ขึ้นมาเป็นหัวคนนะครับแล้วมันก็ผมมันก็ปกตัวเหมือนปกตัวแบบว่าปกปิดทั้งตัวเลยครับ
เอ้ย ครับ
จนมายืนอยู่ บนฝั่งอ่ะ
ครับ
พอพ้นน้ำขึ้นมาแล้วครับ มันหยุดแป๊บเดียวครับพี่แล้วมันก็วิ่งพรวดเดียวขึ้นเขาไปเลย
เฮ้ย
แบบที่ผม เออยังไงแบบที่ผมไม่ทันมองตามไม่ทันนะครับมันวิ่งพรวด
ครับ ครับ
เดียวขึ้นเขาไปเลย
ครับ
ตอนนั้นผมก็ ตาเหลือกครับ
อา
นั่งตาเหลือกเลยเพื่อนเห็นเพื่อนก็ถามว่าเป็นอะไร
อา
ผมก็ไม่กล้าบอกเพื่อนเดี๋ยวจะกลัว
ครับ
ก็เลยว่าย้ายที่กินกันดีกว่า
อืม
ก็เลยย้ายไปนั่งที่หน้าห้องพักครับ
ครับ
หน้าห้องพักเขาก็จะมีเป็นซุ้มเหมือนกันแต่ว่าเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะกินข้าวโรงเรียนอย่างนั้นครับโต๊ะสองฝั่ง
อืม ครับ
ก็นั่งอยู่3 คนกินไปสักพักประมาณสักตี 3เกือบตี 4แล้ว ก็ ไม่มีอะไรทำครับพี่ก็เอาไพ่มาเล่นกัน
อา อา
ไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วไงกินเหล้าหมดเรื่องคุยแล้วก็เลยเอาไพ่มาเล่นกัน
ครับ
นี้ระหว่างเล่นไปสักพักเล่นไปคุยไปอ่ะมันมีเสียงครับพี่เหมือนคนเดินเหยียบหญ้าอยู่ข้างหลัง
อืม
แต่ผมจะบอกลักษณะซุ้มก่อนนะครับซุ้มมันติดเชิงเขาครับพี่
ครับ
แล้วจังหวะเชิงเขามันมีต้นไม้แล้วใบไม้เนี่ยมันจะมากองอยู่ที่ตรงเชิงเขาครับเขาไม่ได้กวาดออก
ครับ ครับ
เวลาถ้าเกิดมีตัวอะไรไต่เงี้ยแต่เราก็จะได้ยินเสียงว่ามันอยู่บนใบไม้
อา อา
ใช่ครับ แล้วก็ พอเล่นพอพูดปุ๊บมีเสียงครับเสียงเลื้อยเหมือนงู
อา
แล้วผมคิดว่าเป็นงู
ครับ
คิดว่าเป็นงูว่าเป็นงูหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่ทีนี้พอเราหยุดปุ๊บมันเงียบครับ
อา
พอผมเล่นพูดพอคุยกันอีกมันก็ มีเสียงอีก
อา
พอครั้งที่สามผมก็ไม่ทนแล้วผมงูหรือเปล่าวะต้องขอดูหน่อยแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะมากัด
ครับ
เด็กกัดอะไร
ครับ
3 คนครับ พร้อมใจกันไปดู
อา
ทีนี้เหมือนมันรู้ว่าพี่ว่าเราไปดู
อา
พอไปดูปุ๊บนะพี่ใบไม้นะครับที่มันกองอยู่นะพี่มันยุบเป็นรอยเท้าคนเดินครับพี่
โอ้ย
มันยุบทีละก้าวเหมือนคนเดินทีละก้าวเดินก้าวเหมือนคนเดินจงกรมอะพี่เดินไปเดินมาครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างนั้นนะครับ ตอนนั้นนะสามคนมองหน้ากันไม่พูดอะไรเลยสักคำพี่เข้านอน
อ่า
ครับ เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับพี่
เออเออ
เจอประมาณนี้ครับ
เออ เดี๋ยวนะคุณหนึ่งผมถามด้วยความเคารพตอนนั้นที่มีการดื่มกินกันเนี่ยโทษนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตถามเมาป่ะ
ครับ โอ้สั่ง ผม ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะไม่เมาเลยครับพี่
เออเออ
คือมันกินไม่ได้รีบครับสามคนก็คือแบบค่อยกินแล้วก็คุยกันไปครับ
อืม ครับ
ไม่ได้เมาไม่ได้เล่นยาไม่ได้อะไรเลยนะพี่
เออเออ
แต่ว่าผมมาส่างตั้งแต่ไอตอนที่เห็นไอตัวนั้นวิ่งขึ้นเขาแล้วครับพี่
ครับ เออ
เหล้าผมก็เริ่มไม่กินแล้ว
ที เออทีนี้เนี่ยเราเห็นเหตุการณ์โอ้โหเรียกว่า เฮ้ยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราได้เล่าเรื่องนี้ให้กับ
ใช่ครับ ไม่เล่าเลยครับพี่
พนักงานรีสอร์ทไม่ถามไม่หาข้อมูลเลยอะฮะ
ไม่เล่าเลยครับสามคนคือไม่เล่าคือเขาไม่มีพนักงานพี่
เออ ครับ
ตอนนั้น รีสอร์ทเนี่ยนะตอนนั้นนะ
อืม
เขาเป็นแค่ระบบครอบครัวครับมีแค่ลุงที่เป็นเจ้าของเนี่ยแต่ว่าตอนนี้แกเสียไปแล้วครับ
ครับ อ่า ครับ
ลุงกับแฟนแกแล้วก็ลูกแกแค่สามคนเท่านั้นเองดูแลรีสอร์ท
อ่าอ่า
คือเป็นรีสอร์ทที่ไม่ได้เปิดทั้งปีครับพี่
ครับ
เวลาใครจะมาเที่ยวต้องโทรจองกับแกแล้วแกจะเปิดรีสอร์ทให้
อืมอืม อ่ะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยทั้งหมดเลยครับต้องมีการมานั่งคุยกันแล้วว่าไอ้สิ่งที่เจอกันเมื่อคืนเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะเราให้คำตอบกับตัวเองกับกลุ่มเพื่อนๆมีการพูดคุยกันไหมครับว่าเฮ้ยเราเจออะไรวะ
คือมันเป็นอย่างนี้นะพี่ที่เดาสันนิษฐานเนี่ยนะครับผมเคยเล่าให้เขาฟังเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
คือเกาะบนเกาะเนี่ยมันจะมีพวก กวางครับพี่
อืม
เขาอาจจะเป็นแบบพวก วิญญาณอะไรประมาณนี้เป็นสิงสาราสัตว์ที่แบบตายตรงนั้นหรือว่าตรงนั้น
อืม
ผมไปอีกครั้งนะเพราะก่อนที่ผมไปหลายครั้งนะหลังจากครั้งนี้ผมก็ไปอีกประมาณ6-7
อืมอืม
ครั้งนะ
อืม
ก็ไปถามพี่ชายที่เขาเป็นลูกอ่ะคือว่ามันมีศพมาติดบ่อยครับ
ครับ อ
มันมีพวกศพพวกอะไรพวกเนี้ยมาติดบ่อยด้วยความที่มันเป็นเกาะเกาะเล็กเกาะอะไรเงี้ยครับมันก็จะมาติดบ่อย
๋อ อ่า เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปร่างที่เห็นเป็นลักษณะของผมคนแล้วค่อยขึ้นมาจากน้ำแล้วเดินขึ้นมารูปร่างเป็นตัวคนแต่ผมยาวปิดเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณ
ใช่ครับ
เออไอ้ที่น่ากลัวคือยืนแป๊บหนึ่งแล้ววิ่งขึ้นไปบนเขาแวบเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่และไอ้ที่ว่า
เล็ก อืม
จะว่าผมตาฝาดก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเขามีไฟ
อืม เออ
ใช่ครับมันขึ้นเนี่ยแต่คือผมตรงที่สว่างด้วยมัน
ครับ อืม
อาจจะไม่สว่างมากครับปลายไฟแต่ว่าเห็นชัดแน่นอน
เออ ระยะห่าง
ระยะห่างประมาณสัก50 เมตรได้ครับพี่ไม่ห่างมาก
ก็ไม่ไกลมากนะ
ใช่ครับ
เออ
คือไม่พลาดนะครับสายตาอายุตอนนั้นประมาณสัก22ไม่น่าพลาดครับ
ครับ
พี่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอเรามานั่งคำนวณกันมานั่งคิดกันอาจจะเป็นวิญญาณอาจจะเป็นผีพรายหรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่เกาะนั่นแหละและคนที่รู้ดีที่สุดให้คำตอบดีที่สุด ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่บนเกาะนั้นแหละแต่มันไม่มีข้อมูลตรงนี้น่าเสียดายทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสจะไปอีกไหมฮะ
ใช่ ผมไม่ได้ถาม ไปครับ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเกาะเขาปิดไปแล้วเพราะว่าลุงแกเสียไปแล้ว
อืม ครับ
แต่ผมก็เพิ่งไปค้นข้อมูลเมื่อไม่นานเนี่ยเมื่อกี่ชั่วโมงเนี่ยคือเขาเปิดใหม่แล้วครับ
อืม อืม ครับ
น่าจะเปลี่ยนเจ้าของแหละทุกวันนี้ก็ยังให้เปิดให้พักอยู่
หมายถึงว่าคุณหนึ่งอ่ะมีโอกาสจะไปอีกใช่ไหมฮะ
ไปครับพี่ผมชอบมากครับเกาะเขาเงียบสงบดีครับพี่
แล้วไม่กลัวเหรอ
โอ้คือผมมีเรื่องผีเยอะมากครับพี่
<laughs> อืมอืม
ผมเจอตั้งแต่เล็กครับเพราะว่าด้วยอาชีพที่บ้านที่ทำอ่ะมันมีโอกาสที่จะเจอพวกนี้เยอะมากครับ
ครับ อืม โทษนะฮะที่บ้านทำอาชีพเกี่ยวกับ
แล้วก็ อ๋อเมื่อก่อนผมอยู่ใกล้วัดครับแล้วก็เฝ้าบ่
อืม อ
อกุ้งคืรับ ผม
ม
ที่บ้านก็เหมือนพ่อแม่เลิกกันแล้วผมก็ต้องเป็นตัวแทนพ่อไปเฝ้าบ่อคนเดียวเงี้ยเจอประจำครับเรื่องเยอะครับพี่แต่ว่า
ครับ อ่า เออเฮ้ยเออเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับวิญญาณหรือว่าผีที่บ่อกุ้งอ่ะผมเคยฟังมาเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เออเยอะเยอะเยอะ เออ
อันนี้เดี๋ยวก็โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังให้ผู้ชมฟังกันอีกครับ
ได้ครับผมก็สะดวกเมื่อไหร่นะคุณหนึ่งนะติดต่อมา นี่ถือว่าเป็นการ
ได้เลยครับพี่
มาทำความรู้จักกันครั้งแรกกันแล้วกันนะคุณหนึ่ง
ครับ
โอเค
ก็มีฟังบ้างครับพี่มีฟังบ้างแล้วก็แฟนก็ฟังบ่อยผมก็เลยอ่ะเอาบ้างแล้วกัน
ได้ฮะ ครับ ได้เลยได้เลยนะเดี๋ยวเราฟังเรื่องต่อๆไปนะคุณหนึ่งนะ
ครับพี่
โอเคคุณหนึ่งขอบพระคุณมากๆครับ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจงครับสวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ